ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมโอชนะจนก็ นะครับกลับมาพบปะพูดคุยกับสมาชิกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมาบอกเล่านะครับเรื่องราววัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงปู่จากลูกศิษย์หลวงหาของหลวงปู่ที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่ธรรมุทยานไม่สะดวกเดินทางมาที่ วัดพระธาตุเหมือนหินนะครับไม่สะดวกเดินทางมากราบมาอาบน้ำมนต์กับหลวงปู่ก็สามารถที่จะนะครับเช่าบูชาได้ทางออนไลน์ทางโซเชียลได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะถือโอกาสนะครับเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่มาแบ่งปันให้สมาชิกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีรายการ เป็นรายการราคาเบาๆนะครับมาให้ชมซึ่งก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาถึงวัตถุมงคล ราคาเบาๆนะครับ ก็มีทั้งพระเหรียญพระผงนะครับ อันนี้เลือกหากันได้ตามใจชอบเลยสำหรับใครที่นิยมชมชอบนะครับความเป็นเอกลักษณ์ของพระเครื่องเนื้อผงก็มีมาแบ่งปันเช่นกันหรือใครชอบเป็นรูปหล่อหรือว่าเหรียญหล่อเหรียญปั๊มต่างๆล็อกเก็ตก็มีเช่นกันนะครับเรียกได้ว่ามีมากมายหลากหลายรายการ รายการแรกที่ผมจะนำมาแบ่งปันเลยนะครับก็คือ พระปกจิ๋วนะครับเป็นพระนาคปกขนาดเล็ก สำหรับให้บุตรธิดานะครับเนี่ยให้คุณภรรยาคุณแฟนบูชาไว้ นะครับติดตัวนำไปเลี่ยมนะครับ นำไปเลี่ยมได้เลย นะครับเป็นเนื้อเงิน นี่นะครับเนื้อเงินขนาดจิ๋วมาก นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอ มีมาหลายเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็ เนื้อนวโลหะ นะครับแล้วก็เนื้อทองแดง นะครับวันนี้นำมาให้ชมเป็นชุดเลยสำหรับใครที่อยาก บูชานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเนื้อเงินเนี่ยเปิดแบ่งปันที่พันสามนะครับเนื้อเงินองค์เล็ก องค์เล็กทางด้านขวามือสุดนะครับเนี่ย เป็น พระนาคปกขนาดเล็กนะครับจิ๋วมากด้านหลังเนี่ยมี หลวงปู่มหาศิลานะครับเนี่ยแบ่ง ได้ชัดเจนนะครับการเวลาในอนาคตนานไปเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่รู้หรือว่าสับสนว่าเป็นของครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับเพราะว่า มีชื่อของหลวงปู่ไว้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ อันนี้เนื้อนวะนะครับ องค์กลางเนี่ยเป็นเนื้อนวะ นวะโลหะสีก็จะออกโทนเข้มๆนิดนึงนะครับเป็นผ้าสวย นะครับเหมาะสำหรับให้ ลูกหลานนะครับให้เด็ก แขวนคอนะครับ เนื้อนวะและก็เนื้อทองแดงนะครับเนื้อนวะเปิดแบ่งปันที่ สามร้อยนะครับเนื้อทองแดงนี่เปิดแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับใครที่ นะครับ สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ นะครับผม มีเพียงมีเข้ามาเพียงชุดเดียวนะครับ สำหรับ พระนาคปกจิ๋ว หรือว่าถ้าใครอยากเอานะครับยกเลยทั้งหนึ่งชุดเลยเนี่ยเอาราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วกัน นะครับเพื่ออยากได้ไปเก็บไว้เป็นชุดนะครับผม รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็น พระปิดตาพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยออกวัดพระธาตุหมื่นหินที่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดพระธาตุหมื่นหินเลย ฝังตะกรุด ตะกรุดทองแดงนะครับเนื้อขาว ด้านหลังนี่เป็นยันสุกิติมา สุกิติมาโลกวิงวร นะครับเนี่ยสร้างพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดพระธาตุหมื่นหินเลยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับผม อันนี้มาในเลี่ยมพร้อมใช้เลยอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เลี่ยมสวยๆ รายการต่อไปนะครับเป็นล็อกเก็ต อันนี้เขาเรียกว่าล็อกเก็ต เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าปีนะครับเนี่ยครบรอบเจ็ดสิบห้าปี จำนวนการจัดสร้างนี่น้อยมากๆเลยจะสังเกตได้ว่าไม่เห็นในตลาดเลยนะครับ แล้วก็เป็นฉากทองด้วยดูเข้มขลังแล้วก็เป็นสิริมงคลมากนะครับเห็นแล้ว สัมผัสได้ถึง ความน่าเลื่อมใสน่าศรัทธาเลยด้านหลังเนี่ยมีพระชัยวัดแล้วก็มีตะกรุดนะครับเนี่ย เหลี่ยมพร้อมใช้มีจีวรนะครับตะกรุดนี่เป็นตะกรุดจานจริงๆเลยเป็นตะกรุดเงินเลยนะครับด้านหลังมีแผ่นนะครับปั๊มมหาศิลา นะครับแค่พระชัยวัดด้านหลังเนี่ยก็คุ้มมากนะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลี่ยมพร้อมใช้เป็นฉากสีทองนะครับหายากมาก ไม่ค่อยพบเจอกันเลยนะครับฉากทองเนื่องจากว่า ในบรรดาล็อกเก็ตเนี่ยถ้าเป็นฉากสีทองเนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์จะนิยมนะครับถ้าใครเคยเห็นล็อกเก็ตเนื้อดวงก็จะฉากทองเหมือนกัน นะครับ รายการต่อไปนะครับที่ผมนำมาให้ชมอันนี้นี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้มหาเศรษฐี เนื้อไม้มงคลนะครับ ด้านหลังเป็นยัน ยันสุจิตติมาเช่นกัน นะครับเป็นพระแจกในพิธี อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับ รุ่นแรกที่ออกที่ธรรมุทยานนะครับองค์นี้เนี่ย พิเศษเลยนะครับ เลข เลข run number เป็นเลขเรียงนะครับสองสามสี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวให้ชม นี่นะครับมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นี่นะครับเลข run number เนี่ยเป็นเลขสองสามสี่ เป็นเลขเรียงเลยนะครับ เนื้อหามวลสารดีมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ บริเวณเข่าเข่าขององค์พระเนี่ยจะมีมวลสารอยู่หนึ่งเม็ดนะครับใหญ่ๆเลย แล้วบริเวณทั่วองค์พระเนี่ยก็จะมีมวลสารต่างๆมวลสารดีมากเลยนะครับรุ่นนี้เป็นพระแจกทาน บริเวณ สะดือขององค์พระ ฝัง พลอยมรกตไว้ด้วย พลอยมรกต สีเขียวนะครับ ต่อโค้ดซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะเป็นธรรมดานะครับรุ่นนี้โค้ดจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่จะเป็นทุกองค์เลยเป็นธรรมดาเป็น ธรรมดาของบล็อกเลยนะครับรุ่นนี้ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นเลขเรียง สอง สาม สี่ ต่อไปเป็นพระผงรวยตลอดฝังตะกรุดเงินนะครับ จำนวนการจัดสร้างนี่น้อย ด้านหลังเนี่ยลงพลอยเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ พลอยหลากสีเลยมวลสารเยอะมากนะครับด้านหลังเนี่ยลงเป็นพระคาถาจินดามณีนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยมีไม่มากรุ่น ที่ลงเป็นพระคาถาจินดามณีนะครับ บริเวณใต้ฐานใต้องค์พระนะครับจะตอก run number องค์นี้ตอกเลขตองสามนะครับผม เลขตองสามสองโค้ด เลขมงคลนะครับ เปิดแบ่งปันที่แปดร้อยแล้วกันนะครับเป็นเลขสวยฝังตะกรุดเงินนะครับ เปิดแบ่งปันที่แปดร้อยถ้วน นะครับรายการต่อไป เป็นพระแจกทานนะครับในพิธีอายุวัฒนะเช่นกัน เป็นเนื้อผงสีขาวมีเพียงเนื้อเนื้อเดียวนะครับรุ่นนี้จะสร้างเพียงแค่เนื้อสีขาวเท่านั้น มีปั๊มตาวัดนะครับเนี่ยปั๊มตาซอหล่ออันนี้เปิดแบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทรวมส่ง นะครับ ต่อไปเป็นพระผงจันลอย นะครับเนี่ยเป็นรูปใบหน้าของหลวงปู่กำลังเหมือนนั่งเพ่งสมาธิดูเข้มขลังมากนะครับ ลักษณะทรงกลมด้านหลังนี่เป็นยันเหนือดวง อันนี้ก็เปิดแบ่งปันที่สองร้อยเช่นกันนะครับผม รายการต่อไปก็เป็นผ้าผงอีกเช่นกันนะครับ เป็นสมเด็จปกโพ สมเด็จปกโพแตกลายงานะครับรุ่นนี้น่าใช้มากนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีเกศาของหลวงปู่ นะครับติดอยู่บริเวณ บนองค์พระบริเวณฐานขององค์พระนะครับเป็นสมเด็จสามชั้นตรงฐานของพระสมเด็จเนี่ย ฝังพลอยนะครับฝังพลอยสามเม็ดเลย ด้านหลังก็จะมีปั๊มตานะครับเป็นปั๊มยัน ยัน พระเจ้าสิบชาตินะครับหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับไว้แยก เรียนหาได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยนะครับผมเปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยถ้วน รายการต่อไปนะครับเป็นรายการของ ขุนแผนนะครับขุนแผนศรัทธาบารมี นะครับเนี่ย เป็นขุนแผนรูปทรงคล้ายกันกับขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับแล้วก็ฝังกระดูกเสือไม่ลูกอ่อนด้วย นะครับแล้วก็ยังได้รับผงพายกุมารในสายของหลวงปู่ทิมด้วย นะครับเป็น ขุนแผนที่เนื้อหามวลสารน่าใช้ นะครับ ต่อโค้ดตองเก้า นะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ เนื้อ เนื้อน้ำตาลนะครับเนี่ยเนื้อดำเนี่ยจะมีตะกรุดคู่นะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาวแบบนี้เปิดที่หกร้อยนะครับผมหกร้อยถ้วนรวมส่งนะครับเนี่ยถ้าเป็นสีขาวเนี่ย ยันด้านหลัง ยันด้านหลังก็จะชัดนะครับเนี่ยลงพระคาถา หัวใจขุนแผนนะครับสุนะโมโรนะมะ มะนะ นะอะอะนะนะอุอุนะนะครับแล้วก็ต่อโคตองเก้าเป็นยันในชุดเหนือดวงแล้วก็มีพระคาถาหัวใจขุนแผนนะครับ สุนะโมโร อันนี้เปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะครับผมถ้าองค์เล็กนะครับเนี่ยขุนแผนจิ๋วพิมพ์เล็กองค์พายกุมาร เหมือนกันกับขององค์พุทธิมิสริโกเลยนะครับพุทธคุณเนี่ยดีมากๆเลย นะครับนี่มีเกศาของหลวงปู่ห้าเส้นเลย นะครับเนี่ยด้านหลังก็ปั๊ม ยันชัดๆแบบนี้เลย ต่อโค้ดตองเก้าเช่นกัน นะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม วัตถุมงคลนะครับรุ่น ต่อไปที่ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่ร้อนแรงและก็นิยมอย่างต่อเนื่องเลย นะครับนั่นก็คือเหรียญเสมาจุลมณีเนื้อเบญจนะครับเนี่ย เนื้อเบญจนี่ดีมากๆเลยนะครับน่าใช้เพราะว่า เป็นโลหะห้าชนิดรวมกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่มีเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็ยังในพิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับทุกองค์ที่เป็นเนื้อเบญจเนี่ยแช่น้ำมนต์ธรณีสารทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย นะครับแช่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วความสวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยยกให้เป็นสูงสุดเลยก็ว่าได้สำหรับเสมารุ่นนี้ นะครับสมกับชื่อที่หลวงปู่ตั้งให้นะครับว่าเป็นเสมาจุลมณีนะครับการออกแบบเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ นั่งขัดสมาธินะครับครองผ้าไตรจีวรเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งบนตั่งนะครับ สวยงามมากแล้วก็สัดส่วนสรีระ ขององค์หลวงปู่เนี่ยนะครับ ผู้ออกแบบแม่พิมพ์เนี่ยออกแบบมาได้สมส่วนแล้วก็สวยงามเลยนะครับแล้วก็วาง นะครับวาง balance ของ องค์หลวงปู่เนี่ยบริเวณด้านกลางของพิมพ์พระนะครับได้สมดุลมากๆเลย นะครับลายกระหนกที่รองรับในเหรียญเสมาเนี่ยนะครับสวยงามคมชัด ทุกกระเบียดนิ้วทุกตารางเซนติเมตรเลยนะครับเนี่ยชมยิ่งถ้าเห็นด้านหลังนะครับจะเห็นถึงความสวยงามแล้วก็ ความพิถีพิถันของคนแกะแม่พิมพ์นะครับ เหรียญนี้นี่ผมเพิ่งแกะไปมันหมาดเลยนะครับแกะก่อนที่จะทำคลิปเลยเนี่ยเกือบได้เลขตองเก้านะครับนี่เลขหนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับเป็นยันเถาะซึ่งถือว่าเป็นยันสำเร็จที่มีคุณวิเศษเนี่ยอเนกอนันต์มากเป็นฝอยท่วมหลังช้างเลย นะครับมียันเถาะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลงมะอะอุ หัวใจแก้วสามประการนะครับผม อันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เสมาจุลมณี เลขสวยๆนะครับเลขหนึ่งตองเก้า เป็นเลขสวยงามเลขมงคลนะครับ รายการต่อไปก็อยู่ในรายการของ จุลมณีเช่นกันนะครับแต่เป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ สองพันสามร้อย บาท นะครับเหรียญหล่อรวมมวลสารนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน่าจะราวๆแค่ห้าร้อยองค์จำนวนการจัดสร้างในหลักร้อยและเป็นร้อยต้นๆนะครับผม ได้เนื้อชนวน รูปหล่อเนื้อชนวนมหาชนวนเนื้อมวลสารนะครับศักดิ์สิทธิ์ น่าใช้มากเลย สำหรับใครที่ชอบเหรียญหล่อเนี่ย นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม นะครับรายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมนะครับนำมาแบ่งปันนั่นก็คือเหรียญ เหรียญหัวใจเจ็ดตำนาน นะครับเป็นเนื้อนวะแต่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ออกในพิธีไหว้ครูนะครับผม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแต่วรรณะเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับมีทั้งสิ้นเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่สามเหรียญนะครับจริงๆผมมีค่อนข้างหลายเหรียญเลยมีประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับตอนนี้เหลือเป็นแค่สามเหรียญอ่ะเหลือสองเหรียญด้วยนะครับเนื้อนวะ เหรียญปั๊มสวยๆเลยออกแบบได้สวยมากนะครับผมด้านหลังนี่เป็นยันหัวใจเจ็ดตำนาน วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่มีหลายรุ่นนะครับสามารถเลือกเก็บได้ ตามความชอบเลย นะครับไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่พุทธคุณดีมาก นะครับอยากให้ลองใช้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับลองมีวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยหลักร้อยเนี่ยร้อยสองร้อยเนี่ยไว้ใช้ นะครับลองดู นะครับต่อไปนี่เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญเจริญพรบน นะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็เรียกว่าเหรียญเหนือดวงในแบบ พิมพ์เต็มองค์นั่นเองเป็นรูปหลวงปู่นั่งสมาธิบนตั่ง นะครับสังฆติขององค์หลวงปู่เนี่ยมีโค้ดเมล็ดงา นะครับ ด้านหลังนี่เป็นยันเหนือดวงนะครับที่ระลึก ฉลองพระประธาน สวนสงฆ์แกเปะนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะครับเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเจ็ดปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเลขรันนัมเบอร์มีทุกองค์ทุกเหรียญเลยนะครับ มี หลายเหรียญให้เลือกนะครับเนี่ยสวยทุกเหรียญเลยนะครับในซีนเดิมๆที่มาจากวัดเลย เหรียญละหกร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากมีไว้บูชาหรืออยากเก็บนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับประเภทพระเหรียญของหลวงปู่ ถ้าเป็นยุคต้นๆนะครับ ยุคปีหกสาม หกสี่เนี่ยนะครับน่าเก็บมาก ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เนื้อทองแดง เหลืออยู่เพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อย รายการถัดไปนะครับ เหรียญไตรมาสนั่นเองนะครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วหน้ากาก ตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับเหรียญกลมหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดนะครับต่อโค้ด ตัวโค้ดตัวสัก นะครับในด้านหลังมียันณชารีติ แล้วก็มียันในลักษณะเหมือน อที่อยู่ด้านหลังของหลวงปู่นะครับเนี่ยปลูกเสกสิบสี่ตุลาก็คือ พิธีอายุวัฒนมงคลนั่นเองเป็นวันเกิดหลวงปู่ในปีหกสองนะครับเนี่ย ปลูกเสกทั้งสิ้นหนึ่งไตรมาสเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยถ้าจะหาวัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลูกเสกนานเป็นเดือน เป็นไตรมาส รับรองนะครับหายากมากๆเลยทุกวันนี้ นะครับเพราะว่าด้วยที่หลวงปู่เนี่ยอายุนะครับอายุพรรษาท่านก็เยอะแล้วนะครับ กิจนิมนต์ก็เยอะอีกนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยบาง รุ่นนะครับรุ่นรุ่นหลังๆออกมาเนี่ยจึงมีการปลูกเสกที่ วาระน้อยนะครับน้อยวาระมาก นะครับจะไม่เหมือนยุคต้นๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเหรียญไตรมาสปีหกสองเนี่ยปลูกเสกทั้งสิ้นเนี่ยสามเดือน นะครับแล้วก็เป็น สามเดือนที่อัดพลังได้เต็ม แน่นเต็มเปี่ยมเลยเพราะว่า ยุคปีหกสองเนี่ยลูกศิษย์ลูกหายังไม่ค่อยรู้จักหลวงปู่นะครับหลวงปู่เนี่ยมีเวลา ปลุกเสกได้เต็มที่เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยมีสองเหรียญ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สองพัน ถ้วนนะครับเป็นเหรียญขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเท่าเท่าเหรียญห้าแล้วกัน นะครับหน้ากากทองทิพย์ รายการต่อไปเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเนี่ยรวยทันใจปลุกเสกในปีหกสามเป็นซีนเดิมนะครับเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ ลุ้นละ หนึ่งพัน ถ้วนแล้วกัน นะครับผมเนื้อปอกลูกปืนหรือที่เรียกว่า เนื้อทองฝาบาทนั่นเอง นะครับเป็นซีนเดิมๆยังไม่เคยแกะเลยนะครับปลูกเสกในองค์พระธาตุพนม นะครับแล้วก็ปลูกเสกที่วัด โพธิสะอาดอีกเก้าวันเก้าคืนเลยรุ่นนี้เนี่ยปลูกเสกดีถือว่าเป็น วัตถุมงคล ยุคต้นของหลวงปู่เลยนะครับปีหกสามเนี่ย นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับนี่คือเหรียญที่ผมใช้ นะครับ อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับเนี่ย run number จะเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ตัว ครับก็จะเลี่ยมพลาสติกธรรมดาแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเหรียญ เหรียญเนื้อ เหรียญรวยเงินล้านนะครับหลังราหูอมจันทร์ นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาท เนื้อทองแดง หน้ากากทองฝาบาทหรือว่าทองทิพย์นะครับเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระราคาไม่แพงนะครับได้หน้ากากทองทิพย์ ส่วนเหรียญบุญประทายข้าวเปลือกเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับบุญประทายข้าวเปลือก เปิดแบ่งปันที่เหรียญละหกร้อยบาท บุญประทายข้าวเปลือกปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบหกวาระนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ปลุกเสกดีมากๆเลยลักษณะ รูปแบบแม่พิมพ์เนี่ยดูเรียบๆง่ายๆแบบนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นอัฐบริขารแล้วก็ลงนะโมพุทธายะ ส่วนด้านหน้านี่ลงพระคาถานกยุงทองนะครับ นะ โมวิมุต ตานัง นะโมวิมุตติยานะครับเป็นพระคาถา ที่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานเนี่ยชอบใช้ นะครับผมเคยไปที่สกลนครนะครับได้มีโอกาสไป สักการะอัฐบริขารของหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็ดู อัฐบริขารของท่านต่างๆนะครับดูเรื่องราวดูประวัติของท่านนะครับก็เหลือบไปเห็น แผ่นยันแผ่นหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเป็นลายมือของหลวงปู่มั่นซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ยได้ลงพระคาถานกยุงทองนะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหา เพื่อไว้ปกป้องคุ้มครองนะครับเป็นพระคาถาเพียงบทเดียวที่หลวงปู่มั่นเนี่ยเคยเขียนแล้วก็ลงให้ลูกศิษย์นะครับนั่นก็คือนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานั่นเอง นะครับซึ่งลงในหลังเหรียญประทายข้าวเปลือกนั่นเอง ต่อไปเป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะครับแล้วก็ยอมรับเลยว่าสวยงามมากปลุกเสกดีมากๆเลย นะครับปลุกเสกในพิธีมหากรรมฐานเนี่ยด้านหลังเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะครับนะมะนะอะนอกอนะกะกออนอะนะอะกะอังแล้วก็ลงนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะครับเป็นพระคาถานกยูงทองเช่นกันแล้วก็เป็นพระคาถา พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่แล้วก็ดู ดูสวยดูงามดูคลาสสิกนะครับ แล้วก็ดูสมจริงมากๆเลยอันนี้ก็คือเหรียญ เหรียญกฐิน นะครับนั่นเอง เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีเนื้อกระไหลทองด้วยกระไหลทองนี่ผมเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยวันนี้มีมาหนึ่งคู่ สวยทั้งสองเลยนะครับรุ่นนี้ ต้องยอมรับจริงๆ